วงนี้
ไปเปิดบ้านดาราดีกว่าครับผมนะ
ค่
นะ
กับหนุ่
ะ
คะ
มคนนี้หนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐนั่นเองครับ
กระรอกน้อย
กระรอกน้อย
ชอบพูดเหมือนกัน
โอ้
ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับผมเราไปชมดีกว่าครับกับบ้านของหนุ่มอ๊อฟ
ค่ะ
ศุภณัฐครับ
ค่ะ
พาม สวัสดีครับเป็นแฟนรายการทีวีพูลทุกท่านครับผมอ๊อฟ ศุภณัฐครับ วันนี้นะครับอ๊อฟก็จะมาพาทุกคนมาเปิดบ้านอ๊อฟกันนะครับนี่เปิดกันสดๆเลยนะครับนานๆคนจะได้เห็นนะครับเข้ามาเลยดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรบ้างจะสะอาดเรียบร้อยขนาดไหนนะครับตามมาฮะ ครับผมแล้วมุมแรกของบ้านนี้นะครับพอดีว่า มุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับก็จะสะอาดกว่าที่อื่นหน่อยนึงครับผมก็เรียกว่าเป็นห้องรับแขกสองนะครับแหมเป็นยังไงล่ะดูเหมือนบ้านใหญ่ไหมฮะ <laughs> เหมือนมีสวนหน้าบ้านและสวนหลังบ้านมีห้องรับแขกสองก็มุมนี้นะครับถือว่าเป็นมุมสงบมุมหนึ่งที่อ๊อฟชอบแอบมางีบตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ยังไม่พร้อมจะนอนแบบจริงจังครับก็มักจะมานอนตรงนี้เพราะว่าเป็นมุมที่เย็นที่สุดของบ้านนี้แบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็เย็นได้ครับผมแค่พัดลมตัวเล็กๆตัวเดียวแล้วก็แบบเป็นมุมที่แบบเหมือนกับเราอยู่แล้วมีสมาธิครับอ๊อฟก็จะมาเล่นกีตาร์อ่านหนังสือเพลงอ่านหนังสืออะไรก็ทำให้เรามีสมาธิดีก็แบบนี่ครับเป็นมุมกีตาร์ครับ อารมณ์ศิลปินจะอยู่ตรงบ้านตรงมุมนี้ของบ้านนี่แหละครับผมนี่เป็นห้องรับแขกสองแล้วก็ที่ว่าของโชว์จะมีไม่มากมายนักตรงนี้จะเป็นพวกมุมของโชว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่แฟนคลับให้มาอย่างเช่นดอกไม้ที่แฟนคลับจัดมาให้แบบมาเอามาส่งเอามามอบให้อ๊อฟตอนเสร็จจากคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบเป็นดอกไม้สวยๆให้มาทั้งแจกันเลยครับก็หอบอย่างนี้กลับบ้านน่ะครับแล้วก็แบบพวกตุ๊กตาอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักที่แบบมีบุคลิกคล้ายๆอ๊อฟอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เป็นมุมแบบ เป็นมุมครอบครัวด้วยครับให้ดูตัวเองในยามเด็กๆนี่ครับ เป็นไงครับตอนนี้ ตอนโตกับตอนเด็กๆไหนหล่อกว่ากันครับตอนนี้สิถึงจะถูก ครับแล้วก็แบบเป็นมุมที่แบบเป็นรูปภาพต่างๆนะครับว่าเมื่อก่อนเคยเล่นลิเก แต่งตัวลิเกมาแล้วก็เป็นแบบมุมที่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยก็ถือว่าเป็นมุมบันเทิงอีกมุมหนึ่งของบ้านนี้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปต่ออีกมุมหนึ่งแล้วกันครับโอ้โหบ้านนี้ใหญ่มากฮะ ตรงนู้นเลยครับเรียกว่าเป็นมุมดนตรีไทยครับ ครับโอ้โหกว่าจะมาถึงมุมนี้ได้นะครับก็เหนื่อยพอควรเลยครับ มุมนี้ครับเรียกว่าเป็นมุมดนตรีไทยเนี่ยอ๊อฟอยากจะทำบ้านนี้ให้มีความเป็นไทยอยู่บ้างเป็นเอกลักษณ์ของอ๊อฟเองครับก็อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับชุดลิเก อันนี้เมื่อตอนปี 48 ครับอ๊อฟเคยแสดงไปแสดงลิเกมาหลายๆคณะครับผมก็เหมือนกับเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับการร้องเพลงลูกทุ่งการเอื้อนออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชุดลิเกที่อ๊อฟใช้อยู่เลยเมื่อก่อนนี้สวยมากดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับแล้วก็นี่เป็นพวงมาลัยนะครับที่ต้องห้ามเลยครับที่คำว่าต้องห้ามเนี่ยหมายถึงว่าห้ามใช้ เพราะว่าพวงมาลัยที่แฟนคลับทำมาให้แต่ละพวงนี้จะเป็นแบบงานประณีตนะครับก็เลยทำให้อ๊อฟไม่กล้าใช้ครับ มันก็เลยได้แต่น้ำลายหกอยู่อย่างนี้แหละครับได้แต่จับไม่ได้เอาไปใช้สักทีก็เห็นว่าเข้ากันดีครับเป็นลิเกเป็นลูกทุ่งก็มีพวงมาลัยมาคล้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดนตรีครับที่อ๊อฟชอบ เอาเป็นว่าชอบฟังก่อนละกันเพราะตอนนี้ยังเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ครับผมเป็นระนาดนะครับผมก็แฟนคลับก็ซื้อมาให้เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้นะครับก็บอกแฟนคลับว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรีไทยเวลาไปพิธีไหว้ครูอะไรเงี้ยก็อ๊อฟก็จ้องตาเป็นมันไม่กระพริบเลยฮะว่าแบบโอ้โหวงสีพาดเนี่ยชอบการเป่าปี่ด้วยการเล่นขลุ่ยการตีระนาดอะไรเงี้ยอ๊อฟรู้สึกว่าฟังดูแล้วแบบมีเสน่ห์ครับดนตรีไทยมีเสน่ห์จริงๆฮะ และของจริงนะครับไม่ใช่ของเล่น โอ้โหเป็นไงล่ะเล่นเป็นซะด้วย ครับผมนี่ก็มุมดนตรีไทยนะครับเดี๋ยว มุมอะไรดีล่ะมีอีกหลายมุมครับเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่าครับ น่าครับผมมาถึงมุมนี้นะครับ เรียกว่าเป็นมุมชุดทำงานปัจจุบันฮะ ก็เดี๋ยวนี้นี่ความเป็นลูกทุ่งของอ๊อฟก็จะค่อยๆเพิ่มพูนเต็มตัวขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับก็ นี่แหละครับเริ่มตั้งแต่ชุดเมื่อก่อนนี้ก็จะแค่เนี้ยธรรมดาธรรมดาครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับ เป็นแบบนี้ไปแล้วครับ <laughs> เขาเรียกว่า unique นั่นหมายถึงความเป็นเอกลักษณ์ครับโดดเด่นไม่เหมือนใคร ก็ คือวัยรุ่นอาจจะไม่ค่อยกล้าใส่กันเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับอ๊อฟเองเนี่ยอ๊อฟรู้สึกว่า เป็นความขลังและเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอ๊อฟเลยเวลาขึ้นเวทีเนี่ยถ้าใครได้เห็นใครไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาคอนเสิร์ตแล้วใครร้องอยู่บนเวทีเนี่ยแต่เห็นชุดนี้ปุ๊บต้องฮะ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์หรือเปล่าพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์หรือเปล่า ไม่ใช่ ทุกคนต้องนึกถึงอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับแหมชุดจะเป็นแบบแวววาวแวววาวอย่างเงี้ยครับชอบมากเลยฮะเวลาใส่เวลาอะไรเงี้ย ส่วนนี้นะครับจะเป็น ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ใช้บนเวทีคอนเสิร์ตนะครับอันนี้จะเป็นโซนเวทีคอนเสิร์ตเป็นต้นไปเลยพวกลายเลื่อมลายต่างๆก็นี่เต็มไปหมด อาจจะสงสัยนะครับว่าคนหรือปลานะครับเกล็ดเยอะไปหมดเลยโอ้โหนี่ครับเนี่ยครับ จุดขายของอ๊อฟ ศุภณัฐเลยครับวันนี้มาเปิดบ้านอ๊อฟ ทุกอย่าง secret หมดเลยนะครับนี่ไม่เคยเปิดให้ใครดูเลย แต่มุมนี้ครับจะเป็นมุมเวทีเล็กครับอันนั้นเวทีใหญ่แต่เวทีเล็กเนี่ยอ๊อฟก็จะแต่งตัวประมาณนี้แหละครับออกแนวผ้าขาวม้าผ้าขาวม้านิดนึงนะครับก็คือลายสก๊อตที่ แฟชั่นวัยรุ่นกำลังนิยมกันอยู่นะครับก็มีหลากหลายลายสก๊อตเลยนะครับเอาไว้แบบไปร้องเวทีเล็ก เวลาไปร้องในห้าง สบายๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นชุดสบายๆของอ๊อฟนะครับผม ทันแทนอุ้ยกล้องมีหลายตัวเนาะ <laughs> ครับผม แล้วมุมนี้แหละครับเป็นมุมที่อ๊อฟเรียกว่าเป็นชีวิตประจำวันครับทุกวันเราต้องมาอยู่มุมนี้อันนี้ไม่น่าจะเรียกว่ามุมมากกว่านะครับเป็นจุดจุดหนึ่ง นี่คือมุมวัดส่วนสูงครับ แล้วอ๊อฟก็จะมาวัดอยู่ของอ๊อฟเนี่ยมุมนี้ทุกวันคอยภาวนาว่าเมื่อไหร่มัน <laughs> จะก้าวหน้าขึ้นสักที และแล้วมันก็ไม่ไปไหนครับมันก็อยู่ที่เดิมฮะ166 เซนติเมตรฮะ ครับอ๋อจะพูดถึงป้ายสีเขียวๆนี่นะครับอ๊อฟก็จะแปะเอาไว้ทั่วบ้านนะครับผมก็ถ้าใครสังเกตก็จะเห็น ทั่วบ้านเลยนะครับ แต่ word สำคัญของที่อ๊อฟเขียนแปะเอาไว้เนี่ยมันก็จะหมายถึงความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นวิธีสั่งจิตสั่งใจตัวเองครับเวลาที่แบบเราทำงานมาเหนื่อยๆวันหนึ่งเราเคยทำได้ดีมากแต่อีกวันหนึ่งมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนี้เราทำไม่ดีเลยทำไมมันด้อยๆลงแบบมันดาวลงไปหรือเปล่าแล้วก็ คือเวลาเราคิดแบบนั้นนะเราก็เหมือนกับจะสั่งใจตัวเองลงไปแล้วมันจะชีวิตมันก็จะมีแต่ลงแต่ลงนะฮะแต่อ๊อฟคิดว่าการที่เราแปะชุดนี้แปะนี่เอาไว้ตามมุมต่างๆของห้องแบบนี้มันเหมือนกับเราได้มาอ่านปุ๊บแต่ไม่ได้ออกเสียงนั่นหมายถึงว่าเหมือนคุยกับตัวเองอะครับว่าแบบวันนี้เรามั่นใจมากขึ้นนะ เราหันไปทางไหนก็มีแต่มั่นใจมั่นใจเพราะฉะนั้นในหัวของเราก็จะมีแต่คำว่ามั่นใจมากขึ้นแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นครับ มุมนี้ครับ เป็นมุมดนตรีสากลของอ๊อฟครับ ก็จะมีเปียโนนะครับผมแล้วก็กีตาร์ ครับผมเปียโนก็แบบก็ไป เวลาว่างๆก็จะมาฝึกเล่นเปียโนเองครับรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็มีสมาธิด้วยในการแกะเพลงต่างๆเวลาไปเจอเพลงไหนที่รู้สึกสนใจปุ๊บลองกลับมานั่งแกะดูที่บ้านดีกว่า แล้วพอแกะได้ปุ๊บเนี่ยก็จะ รู้สึกภูมิใจครับ เป็นคนชอบดนตรีเลยก็เพราะว่าอย่างแรกแหละเพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยจำได้ว่าตอนเรียนอยู่ป.4 เนี่ยไปเรียนอิเล็กโทนมาครับก็เลยชอบ เครื่องดนตรีประเภทนี้ครับผม กีตาร์ด้วย เป็นยังไงล่ะ เท่มากครับ มีรูปตัวเองอยู่บนกีตาร์ด้วยอันนี้ก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมของเมืองไทยประกันชีวิต ถึง skill จะไม่ปึกเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้ครับผมเอาเพลงนี้แล้วกันเพลง AF ครับเพลง Academy Fantasia ครับนักล่าฝันนะฮะก็แกะเองมาตั้งแต่ในบ้านแล้วครับ ตั้งแต่อยู่ในบ้านนะครับก็เดี๋ยวลองเล่นดู อ่ะ1 2 3 โทษทีครับ มั่วแล้วฮะ เดี๋ยวนะขออีกทีดีกว่าขออีกทีดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนึกก่อน โอเค
ครับ 4
มา
3 2
บนทางเดินแห่งความฝันนี้โอ้โหเล่นอย่างเดียวดีกว่าครับเล่นอย่างเดียวเหอะอย่าร้องเลย เล่นอย่างเดียวเหอะอย่าร้องเลย เสียมูดเลยเสียมูด
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคฉันไปลากเดี๋ยวไปลากกระเป๋ากันนะแป๊บนึง
ต้องอย่างนี้นะ
อะคาเดมี่แฟนเทเซีย นะคะ
ค่ะ